ต่าย ชุติมาเคลื่อนไหวหลังทิม พิธาไม่ผ่านโหวตนายก ถามกลับสั้นๆแต่จี๊ดใจสุดๆ ต่าย ชุติมาเคลื่อนไหวหลังชวดนั่งเก้าอี้นายกไม่ผ่านโหวตรอบแรกถามสั้นๆแต่จี๊ดถึงใจสุดๆจากกรณีการโหวตนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของไทยเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมาภายหลังจากการประชุมรัฐสภาเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยผลปรากฏว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรียังไม่ได้เป็นนายกเนื่องจากได้คะแนนโหวตเห็นชอบจากสวและสสรวมกันไม่ถึงครึ่งแม้ว่าจะชนะการเลือกตั้งและรวมคะแนนสสได้มากที่สุดก็ตามแต่ก็ไม่ผ่านด่าน 250 สวเพราะมีสวลงมติเห็นชอบเพียงแค่ 13 คนขณะที่ทางด้านต่าย ชุติมาอดีตภรรยาของทิม พิธาที่เกาะติดการโหวตเลือกนายกก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ผ่านทาง IG Story โดยได้แชร์ข่าวที่พิธาโหวตไม่ผ่านพร้อมตั้งคำถามสั้นๆว่าแล้วจะให้ประชาชนออกไปเลือกตั้งทำไมคะนอกจากนี้ต่าย ชุติมายังได้แชร์ภาพวาทะของชาดาไทยเศรษฐ์และพิธาที่โต้กันในสภาพร้อมถามสั้นๆว่าสายเป็นไรอีกทั้งแชร์ข้อความของนายชาดาที่เผยว่าคนไทยไม่ได้มีแค่ 14 ล้านคนไทยไม่ได้มี 25 ล้านท่านต้องเป็นนายกของคน 60 กว่าล้านคนเป็นนายกของประเทศไทยไม่ใช่ของพรรคใดพรรคหนึ่งท่านอย่าหลงละเลงคำว่า 14 ล้านเสียงมันไม่ถึง 20% มันไม่ใช่เรื่องชี้ชะตาของประเทศนี้ด้วยข้อความว่าอีหยังวะกับตรรกะ